เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับตั้งประเด็นดีกว่า
ค่ะ
ทุกนาทีมีค่า
ค่ะ
คดี ทุจริตปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยยังไม่จบนะ
ตอนแรกนึกว่าจบไปแล้ว
จำได้หรือไม่ จำได้หรือไม่
ค่ะ
มีการดำเนินคดีอาญาเอากับ อดีตกรรมการอดีตผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยที่มีส่วนร่วมในการพิจารณามีส่วนร่วมในการอนุมัติการปล่อยสินเชื่อธนาคารกรุงไทยให้แก่กลุ่มบริษัทที่มีชื่อว่ากฤษดามหานครหรือ
กฤษดามหานคร
KMC จำได้หรือไม่
ใช่ค่ะเราจำได้ว่ามีผู้บริหารแบงค์เนี่ยติดคุกไปแล้วก็นึกว่าคดีนี้มันก็น่าจะจบแล้ว
และที่ติดคุกไปแล้วนั้นนะฮะเบอร์ใหญ่ๆของประเทศทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นคุณวิโรจน์นวลแข
โอ้โหเนี่ยแหละถือว่าบิ๊กเนม
อดีตกรรมการผู้จัดการของธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
สายตรงบ้านพระอาทิตย์
ค่ะ ก็ไปเจอกัน
โอเค
ในคุก
อย่างเช่นคุณสุชัยชาววิสิทธิ์
ค่ะ
อดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน น้องชายของรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีสุชาติชาววิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นนะระดับนั้นทีเดียวแถวหน้าของประเทศรวมถึง
ระดับบิ๊กอ่ะผู้บริหารระดับสูงอ่ะ
นักธุรกิจแถวหน้าของประเทศอีกหนึ่งคนนะครับก็คือคุณวิชัยกฤษดาธานนท์
อ๋อค่ะ
จำได้ไหมฮะ บุคคลเหล่านี้ก็ติดคุกกันไป
ค่ะ
ทุจริต ปล่อยสินเชื่อธนาคารกรุงไทยให้กับกลุ่มกฤษดามหานครคนอนุมัติปล่อยก็ติดคุกคนที่ไปขอสินเชื่อก็คือคุณวิชัยกฤษดาธานนท์ก็ติดคุกจำได้ไหมฮะ
บริษัท มหานครใช่ค่ะ ใช่ค่ะจำได้ค่ะก็นึกว่าคดีนี้มันน่าจะโอเคจบไปแล้ว
ปรากฏว่ามีข่าวเข้ามาดังนี้ครับ
ที่ไหนได้ ค่ะ
10 โมงเช้าวันนี้
ใช่ค่ะ
อธิบดี DSI
พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองเนี่ยแหละค่ะ
จะปิดห้อง ตั้งวงสังเคราะห์กับตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุด
ค่ะแล้วก็คณะพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
จะมีการต่อยอด คดีทุจริตปล่อยสินเชื่อธนาคารกรุงไทยให้กับ KMC กฤษดามหานคร
ค่ะ
มันก็มีคำถามขึ้นมาแสดงว่ามันจะต้องมี บุคคลที่เป็นเป้าหมายของคดีอีกหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ ที่เป็นข่าวมาแล้วก็คือกลุ่ม
ที่ยังไม่ถูกฟ้องที่ยังไม่ติดคุก
ใช่ค่ะที่สำคัญมันเคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วคือกลุ่มการเมือง
นั่นน่ะสิครับที่ติดคุกไปแล้วเนี่ยจะเป็นอดีตกรรมการอดีตผู้บริหาร
ใช่ค่ะในส่วนของธนาคารกรุงไทยและผู้บริหาร
และ เจ้าของกฤษดามหานครในอดีต
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่นักการเมืองกลุ่มการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการทุจริตรายการนี้
ค่ะ
ยังลอยนวล
ใช่ค่ะตามข่าวก็มีระบุชื่อออกมาด้วยนะวันนี้ก็คงจะพิจารณากันไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณพานทองแท้ชินวัตรนะคะหรือคุณกาญจนาภาหงเหินด้วยนะคะถือว่าเป็นคนสนิทของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เนี่ยแหละค่ะวันนี้จะมีความชัดเจน
โอ้โห แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะประชุมกันที่สำนักงานอัยการสูงสุดหรือประชุมกันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่ DSI ค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ค่ะ
แจ้งวัฒนะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ราชการ
ใช่ค่ะ 10 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ตึกบี
ค่ะก็ตึกนั้นแหละ
นักข่าวเป็นร้อย
มีนักข่าวประจำอยู่ที่ DSI อยู่แล้วค่ะ
ผมว่า นักข่าวเป็นร้อยวันนี้รอผลการสังเคราะห์คดีต่อยอดคดีธนาคารกรุงไทย
จะโยง
ในที่สุดจะเช็คบินกลุ่มการเมืองคนไหน
กลุ่มการเมืองหรือไม่ ค่ะ
โอ๊คพันทองแท้จะโดนหรือไม่คุณกาญจนาภาเลขาของคุณหญิงอ้อจะโดนหรือไม่
นี่แหละค่ะวันนี้เขาบอกว่าจะมีความชัดเจนนะคะหลังจากที่มีการพูดคุยสังเคราะห์กัน
มีอีกคนหนึ่งคุณตกไปอีกหนึ่งชื่อ
ใครคะ
เป็นผู้สูงวัย
เป็นผู้สูงวัย
เป็นพ่อของนักการเมือง
ค่ะ
ไทยรักไทย
ค่ะ
เพื่อไทยพลังประชาชน
จำไม่ได้แล้วใครคนหนึ่ง
คุณลูกเนี่ยเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่วัยแรง
ค่ะ เป็นยังบัตรใช่ไหม
สัง ไม่ใช่ยังบัตรนะฮะ
อ๋อไม่ยังบัตรนะ
ไม่แล้วล่ะครับ
อ๋อไม่ยังบัตรละ
นับถึงวันนี้ไม่ยังแล้วล่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวจะได้คิดอีกช็อตหนึ่งไม่ยังบัตรนี่เป็นใคร
กล้านชีวิตกล้านโลกกล้านการเมืองมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังนับอยู่ในกลุ่มของนักการเมืองรุ่นใหม่เพราะหน้ายังใสกริบอยู่เลย
เออ เออเป็นใคร
อยู่ในซุ้มเจ้าแม่นครบาล
เออ
เข้าใจว่าชื่อของคุณพ่อเนี่ย ติดอยู่ในกลุ่มการเมืองที่จะถูกสังเคราะห์กันวันนี้ด้วย ไม่ต้องเอ่ยชื่อใช่ไหม
ค่ะหรือจะเอ่ย
เดาออกใช่ไหม ไม่ต้องไปเอ่ยหรอกแค่นี้เขาก็ช้ำ
ไม่ต้องไปเอ่ยแล้วกันก็รอดูวันนี้แล้วกันนะคะวันนี้คงจะมีความชัดเจนนะคะว่ากลุ่มการเมืองที่พัวพันกับเรื่องนี้จะมีพยานหลักฐานอะไรขนาดไหนอย่างไรที่จะขยายผลในการดำเนินคดี
นะ เอากันอีกเรื่องไหมฮะ
ค่ะ
ธรรมกาย เขามีการเปลี่ยนคนที่จะสนธิกำลังกันเข้าไปลุยวัดพระธรรมกายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ย มีการวางตัวรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
เปลี่ยนมือ
เป็นเจ้าภาพหลักในการสนธิกำลังทุกหน่วยบุกเข้าไปในวัดพระธรรมกายเพื่อนำตัวพระธรรมชโย มาดำเนินคดีฟอกเงินรับของโจร
ค่ะ
แต่ล่าสุดได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนจากรองศิวราเป็น
พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา รองผบ.ตร.ใช่ไหม
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนที่จะรับผิดชอบในการสนธิกำลังเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยเนี่ยแหละค่ะ
และครั้งนี้เขาว่ากันว่ากำลังหลักที่จะบุกเข้าวัดเนี่ยจะไม่ใช่ตำรวจ
แต่เป็นทหาร
จะไม่ใช่ DSI แต่คราวนี้จะเป็นทหาร
กองทัพภาคหนึ่ง
จริงไม่จริงไม่ทราบ
เนี่ยข่าวอย่างเงี้ยเขาออกมาเรื่อยหลายคนก็บอกจะจับก็จับเลยต้องมาปล่อยมาบอกข่าวมาให้สัมภาษณ์ก่อนว่าใครกับใคร
เอาพักสักครู่ครับ
ค่ะ